สวัสดีครับ วันนี้ปังจะพามาชม ทะเลสวยน้ำใสจากเกาะล้านนะครับ ถ่ายจากมุมสูงนะครับ จากห้องพักเสียงลมก็จะแรงหน่อย ปังจะพามาชมทะเลสวยมากๆเลยนะครับ ตามมาฟังเสียงคลื่นทะเลกับเสียงลมกระทบกันนะครับ ก็เก็บตกจากวันหยุดพักผ่อนนะครับ มาให้พี่ๆได้ชมกัน ไปชมพร้อมไป กับปังครับ ฟังเสียงลมแรงมากๆเลยนะครับ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ทุกกำลังใจทุกการติดตามนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยเพื่อติดตามคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณจากใจ เฮงเฮงปังปังครับ ขอบคุณครับ